สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ พ้อกันกับพ่อหวัน TKS สบายดีตอนค่ำพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่มีหยัง มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ อันงานแต่งพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังมีแต่พี่แต่น้องเนาะ จัดแจง ตอนนี้กำลังสิกินข้าวแลงพี่น้องเด้อ พ่อหวันสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ตอนนี้เพิ่นก็มาจัดแต่งพาขวัญพี่น้องเอ้ย ไปติ เข้าไปกินข้าวไป <coughs>
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง เอาบ่วง
เบิ่งพาขวัญพี่น้อง เพิ่นแต่งพาขวัญ งามนะพี่น้อง
ลูกศิษย์ก่อนเลย
อ้น สวัสดีกล้องก่อน สวัสดี FC ก่อน
สบายดี
พาขวัญคืองามแท้
เพิ่นเฮ็ดงาม
เลิ
ศอลังการเลยเนาะ
คนเฮ็ดก็งามเหมือนกันนั่นแหละ ให้มันก็ได้
เจแอม อันนี้ฮะ สบายดี FC แน่
สบายดีแล้วไปแล้ว
หลายกล้องนะ
วันนี้
หลายช่อง
หลายช่อง จะใส่รถยังมา
รถเก๋งจ้า
มากับไผ
หลานชาย
จ้า เขาถ่ายอยู่บ่หรือเขาเมือ
ก่อน เขาเมือ เขาขี่รถจักรมาตำลังรถจักรก่อน
เพิ่นมักหนาว
เอาเลย เขาสิไปกินเบียร์กินหยังต่อ
เออ แนว
ไปดิ กินข้าวดิ ไปดิ แอมกินข้าวไป
เอาเลย
ไปกินข้าวนำกันก่อนไป
อยากกินน้ำหลังเพิ่นก็กินเลย
เบิ่ง ตอนนี้ยังบ่ทันมีแขก มีแต่ไทยกันเอง เบิ่งกับข้าวพี่น้อง เบิ่งกับข้าวเพิ่น มีอ่อมหยังนี่ อ่อมหยังไม่ได้ อ่อมหวายใส่หมู แล้วก็ลาบเป็ดพี่น้อง แล้วก็มีผัก มีต้มจืด เฮ็ดเป็นสองผ้าพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ดมีบ่ ต้มเป็ดน่ะ
มี
อ๋อ นี่ต้มเป็ดพี่น้อง
เว้ย ต้มเป็ด เขามาตักในถ้วยหนึ่ง
ฝีมือแม่น้อยบ่น่ะ
แม่น ลาบก็แม่น ต้มเป็ดก็แม่น
โอเค สบายดีก่อน สบายดีพี่น้องก่อน
อันนี้นะ
สาวนาง
สบายดีพี่น้อง
เออ มา
มีหลายอย่างพี่น้องอ่ะ
แบบชมเชยที่
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อ
มาวัน
กำลังเนี้ย
สาม สบายดี สามผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> สามผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่
เจ้าสองวัน ขอแอ้
มาแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวอันนั้น
จัดแจงเรียบร้อยก็กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ น้องอนนท์ก็ไห้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวบ่น่ะน้องอนนท์นั่นน่ะ
สองอันพี่ เอามาทางพี่ในอันหนึ่งอ่ะ พี่เอามาทางพี่
เอาฮ้อนเนาะ ครับ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง ขนาดนั้นมันยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย บอกให้อายได้
ແລ້ວບໍ່ຫວານ.
ຊ່ວຍເດ້.
ມີບໍ່ເທົ່າຢູ່ບໍ່?
ສະຖານທີ່ໜຶ່ງ ລາຊະການນະ ຄັນໂດນເຂົາວ່າເພິ່ນການນະ ວ່າພວກການເມືອງນະ ຈັບເຂົາເບິ່ງ ຈັບບໍ່ ເຂົາກະວ່າບໍ່ກວດເບິ່ງວ່າ ໂອ້
ອະໄລມາ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ນະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ບ້ານບໍ່?
ເຂົາທຸກຄັ້ງກໍໃຫ້ຂໍອະນຸຍາດເຂົາ ຂໍຖ່າຍທຳ ຂໍຖ່າຍເດີ.
ງ່າຍແລ້ວ ພວກເຮົາຜູ້ຖ່າຍຄລິບມັນກໍລຳບາກ ແມ່ນວ່າຖ່າຍຢູ່ໃສກໍໄດ້ ມັນກໍມີຂອບເຂດຂອງມັນເດ້ ແລ້ວບໍ່ຫວັ່ນ.
ເຮົາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ລົງຫາປູຫາປາ ເປັນໄຜເນາະ.
ລະວັງພວກຖ່າຍຕາມໂຕະ ຕົກນ້ຳດື່ມເລີຍ ເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ເງິນ. ມື້ນີ້ໝູ່ລູກຊາຍເຂົາມາ ແລ້ວກໍມາດູວັດທະນະທຳຖະແຫຼງຂ່າວ ວ່າເບິດ ມັນເປັນລະຄອນເນາະ ມັນບອກຕ້ອງຖ່າຍລະວັງ ເປັນຫຍັງ ຕົກນ້ຳດື່ມນີ້ເຈົ້າເສັດແລ້ວ ມັນເວົ້າ ໂອ້ ແມ່ນຂອງມັນ ມັນປ້າຍໂລໂກ້ເຂົາຢູ່ໃນກະຕຸກ ມັນເຈົ້າໂຄສະນາໃຫ້ເຂົາບໍ່ ມັນວ່າເຈົ້າໂຄສະນາໃຫ້ເຂົາ ເຈົ້າມີລາຍໄດ້ ນີ້ໄດ້ແບບນີ້.
ເຮົາຈະມີລາຍໄດ້ຈາກເຂົາຢູ່.
เขาเลยครับยังเงินแต่มันบอกมึง โอ้ เจ้าไปตลาดตะลีเห็นบ่ มันมีป้าย ระวัง โฆษณาโทรศัพท์ อัปปอกอัปโป้ ซัมซกซัมซุง มันก็เซ็ตหมดเลย เจ้าโฆษณาให้เขาบ่ เจ้ามีรายได้จากตัวนั้น ยูทูบมันเฮ็ด เจ้าบ่จักหยัง มันจะถ่ายไป คือข้อยชนบทมันบ่เป็นหยัง มันบ่มีป้าย บ่มีหยัง แท้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแท้
หาอยู่หากิน
เจ้าอยู่ในเมืองระวังรถ อยู่ในเมือง เห็นบ่ เจ้าเข้าตลาดนี่นะ เจ้าไปซื้อป้ายนะ เขาเซ็ตที่เจ้า
เรียบร้อยแล้วบ่
ป้ายโฆษณา
ป้ายโฆษณาแบบว่า
มาพี่น้องครับ กินกันพี่น้อง
ที่เอาเยอะ มันทรมานทำเลย โอ้ มันเป็นความจริง จักหน่อยเจ้าก็บางทีซ้ำไป
เออ มันก็มีออกแล้ว แต่ว่ามันเจ็บอยู่
ตะกี้เขาก็บ่เป็นคือกับเจ้า บัดฮอดจุดนี้อายุส่ำนี้
เพราะว่าอะไร แถวแม่เจ็บ ค่อยเจ็บ เพิ่นว่าออกก็มีดอก สองก็ตัวนี้ออกแล้ว
แซ่บบ่ บ่กุ้ง มาทั้งหมด
ดีพี่น้อง เด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงกันพี่น้อง
แซ่บๆ
เดี๋ยวก็วงหนึ่งพี่น้อง
แซ่บๆ นี่ ลาบเป็ดแซ่บนี่ จกมาอยู่ในฝั่งนี้มาให้เราพี่น้อง
ลาบเป็ดก็แซ่บ เสียงเพลงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงก็ม่วน
พอกินก็แซ่บ เพลงก็ม่วนพี่น้อง
มาเบิ่ง ตุ้ยจักบาทเด้อ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน tks แล้วก็ช่องน้องพ่อหวันแม่น้อย ขอบใจหลายที่มาจบคลิปพี่น้อง ถ้าสุดขออวยชัยให้พร FC ทุกผู้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกัน
แม่แล้วมันบ่ได้